บทที่ สาม ของ Canva for Beginner นะคะ ครูจิ๊บจะมาโชว์หน้าจอให้ดูค่ะว่าการใช้ Canva ในหน้าจอที่ต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นจากมือถือเนาะ ถ้าดู Canva ในมือถือหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เปิดไปที่แอปพลิเคชัน Canva นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ ซึ่งในตัวของหน้าตาของ Canva นะคะ สังเกตค่ะว่าด้วยความที่มือถือเนี่ยเขาจอเล็กใช่ไหมคะ ตัวเครื่องมือต่างๆเนี่ยจะลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ ดูด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเห็นหน้าจอ Home Project นะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกนะ แล้วก็มีเทมเพลตด้วยนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนนะคะ สะดวกที่จะใช้มือถือครูก็แนะนำนะคะว่าให้พยายามใช้ในอุปกรณ์ใดก็ได้ให้เราคล่องๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใช้ในมือถือเนี่ยข้อดีคือว่ามันไปได้ทุกที่นะคะ มือถือเราสามารถที่จะพกไปได้ทุกที่แล้วก็ถ่ายภาพ จากนั้นก็ insert ภาพนะ อัปโหลดเนี่ยเข้ามาที่ Canva ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็ไปใช้ในงานของเราได้ทันทีค่ะ ถ้าเราคลิกไปที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอของ Canva นะ ถ้าไปที่โปรเจกต์นะคะ ก็จะเป็นโฟลเดอร์งานต่างๆนะคะ รวมถึงการอัปโหลดงานต่างๆของเราเนาะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราคลิกไปที่เทมเพลตตัวนี้นะคะ เราจะเห็นเทมเพลตมากมายค่ะ ดีไซน์ที่มีการใช้เทมเพลตเนี่ยเอาไว้ให้เราเลือกเพื่อที่จะใช้ในงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานสื่อทำ Facebook นะคะ โพสต์ Facebook ทำ TikTok ทำ YouTube นะคะ ตรงนี้จะมีหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เรียกได้ว่านะคะงานโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถใช้ใน Canva ได้หมดเลย นี่คือเทมเพลตนะคะจำได้ไหมคะ ตอนที่เรา sign in นะเรา sign in เป็นนักศึกษาเป็นครูนะคะ เป็นธุรกิจขนาดเล็กงานที่เรา sign in เข้าไปเป็นแบบไหน Canva จะพยายามเลือกเทมเพลตที่เหมาะกับงานของเรามาให้นะคะ จากนั้นลองไปที่ Canva Pro ค่ะ เมื่อคลิกไปที่ Canva Pro นะคะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเนาะว่าปลดล็อกประสิทธิภาพการทำงานนะคะ ก็คือเขาจะให้เราซื้อนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนที่ครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้ เขามีการทดลองให้ใช้งาน สิบสี่ วันค่ะ โดยใช้บัตรตัดก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็เมื่อเราใช้ครบ สิบสี่ วันแล้วเนี่ยเขาถึงจะตัดบัตรของเรานะ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนทุกคน ครูจิ๊บแนะนำเลยว่าใช้เถอะ ใช้เถอะนะคะ เพราะว่ามันมันดีงามมากกับชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราไปที่ขีดสามขีดนะคะ ด้านซ้ายเลยด้านบนนะคะ เราจะเห็นเทมเพลต โปรเจกต์ แบรนด์นะคะ Content Planner ค้นพบแอป Smart Mockup อันนี้จะเป็นฟังก์ชันของการใช้งาน Canva ในมือถือนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลย เดี๋ยวครูจิ๊บจะมาสอนทีละฟังก์ชันทีละฟังก์ชันนะ โอเค นี่คือหน้าตาของ Canva ที่อยู่ในมือถือนะคะ แบบนี้เลยนะ ใครที่ใช้มือถืออยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนครูจิ๊บถนัดสิ่งนี้มากที่สุดค่ะ ก็คือการใช้ใน iPad ในจอแท็บเล็ตแบบนี้นะคะ หรือการใช้ใน พี ซี นั่นเอง ครูจิ๊บถนัดมาก ชอบมาก มันจอใหญ่ดี มันกว้างดี งานบางงานมันต้องใช้จอกว้างๆอะนะคะ ต่อไปคือหน้าจอที่ครูถนัดมากค่ะในการใช้ก็คือใน iPad แบบนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่จะใช้แท็บเล็ตในการเรียนก็ได้นะคะ สังเกตค่ะเมื่อเราเข้ามานะคะ โอ้โหหน้าหน้าจอคือมันจะใหญ่อะมันสะใจนะคะ นักเรียนลองใช้ดูนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะเพ่งสายตาเยอะๆนะ เมื่อเข้ามานะคะ ฟังก์ชันของเทมเพลตนะคะ จะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ ด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็นะคะ ตัวของด้านซ้ายนะคะ เมื่อเราไปที่จุดสามจุด นี่เราก็จะเห็นเทมเพลตเอ่ยนะคะ งานต่างๆเอ่ย อัปโหลดเอ่ย สร้างดีไซน์เอ่ย กำหนดขนาดเองเอ่ยนะคะ อยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะ แต่ว่านะคะ ถ้าเรานะคะ คลิกไปที่หน้าหลักเนี่ย คือฟังก์ชันของการใช้งานของ iPad นะจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ไปที่โปรเจกต์นะ คลิกไปหนึ่งครั้ง เราจะเห็นโปรเจกต์ทั้งหลายของเรานะคะ ถ้าเราออกแบบงานแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะเทมเพลตนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เทมเพลตก็จะมานะคะ เพียบเลยตามที่เราจะใช้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโซเชียลมีเดีย วิดีโอ การตลาด การพิมพ์แบบกำหนดเอง การ์ดและบัตรเชิญการศึกษา คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะอ่าจากนั้นนะคะ ไปอันต่อไปนะ อันต่อไปก็คือนะคะ กลับไปที่หน้าหลักนะ ก็เป็นแบรนด์ค่ะ Canva สามารถเซตแบรนด์ของเราได้ด้วย การออกแบบโดยการที่เรามีแบรนด์เป็น goal เป็นเป็นเหมือนเข็มทิศนะ มันจะทำให้เราออกแบบง่าย ใช้สีใช้อะไรต่างๆง่ายนะคะ ใครที่ยังไม่มีสีไม่มีโลโก้ของตัวเอง ครูแนะนำว่าให้ทำไว้นะคะ เพราะว่าเวลาออกแบบหลายๆคนเนี่ยมันจะไม่หลงทางเนาะอ่ะแบรนด์เราจะสามารถเพิ่มนะคะในส่วนของโลโก้ต่างๆ จานสีของแบรนด์เรานะคะ ฟอนต์ของแบรนด์เราด้วยเนาะ ก็เพิ่มได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเฉพาะแบรนด์ของเราเลยค่ะจากนั้นนะคะก็จะเห็นฟังก์ชันของแอปอยู่ตรงนี้นะ แอปต่างๆที่ใช้กับ Canva นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าลองเล่นดูคือสามารถที่จะใช้งานแอปได้หลากหลายมากๆเลยจริงๆนะคะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตรงนี้นะอ่ะจากนั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีอะไรอีก มี Canva Pro เมื่อกี้สังเกตไหม ถ้าเป็นมือถือจะอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็น iPad ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างทีมได้ด้วย การสร้างทีมคือทำงานมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็สร้างทีมของเรานะคะ ใส่อีเมลเข้าไปแล้วก็สร้างทีมตั้งชื่อทีมได้ด้วยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ อันนี้คือตั้งชื่อทีมนะ อันนี้คืออ่าส่งลิงก์ให้กับอีเมลต่างๆนะคะ หรือว่า invite ผ่านอีเมลก็ได้ เชิญผ่านอีเมลเลยอะขออีเมลทีมของเรามาใส่ตรงนี้เลย แล้วก็สร้างทีม เมื่อเราสร้างทีมนะคะ เราก็จะมีทีมขึ้นมา เดี๋ยวจะมีบทที่ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของทีมด้วยนะคะ นี่คือหน้าจอของ iPad ค่ะ ทำงานสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าไปที่แอปเมื่อกี้ก็จะเห็น Content Planner เราสามารถที่จะ plan ได้ค่ะว่าคอนเทนต์ของเราจะลงวันนี้วันนี้ใครเป็นคนทำนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะลงในส่วนของตารางแบบนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปจะเจอตารางนะคะ แบบนี้นะ ใน Canva นะคะ ส่วน Smart Mockup Smart Mockup คือการออกแบบ Product ของเราโดยการใช้ Mockup ที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนางแบบถือหน้าจอมือถืออยู่ หรือว่าจะเป็นแก้วนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อ เราสามารถเอา Product ของเราอะใส่ใน Smart Mockup ได้ บทนี้ก็จะมีสอนเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือครู Overview ให้ดูหน้าตาของเครื่องมือของ Canva เมื่อเราต้องใช้ใน iPad ต่อไปนะคะ เราไปดูในคอมพิวเตอร์กันบ้างใน พี ซี ตั้งโต๊ะนะคะ ว่าหน้าจอจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ปิดท้ายด้วย พี ซี เลยค่ะ สำหรับการใช้ Canva ใน พี ซี ก็จะสะใจมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่า space งานมันจะกว้างมากใหญ่มากสะใจนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องมือต่างๆใน พี ซี ได้เลยนะคะ ตัวเครื่องมือนะคะ ก็จะอยู่จุดที่ลูกศรชี้นะคะ แล้วก็ตัว template ต่างๆนะ ตัวการออกแบบดีไซน์นะคะ ตัวแอปค่ะ ใครที่ใช้ใน พี ซี ข้อดีคือมันจะใหญ่ จอมันจะใหญ่ แต่ว่าถ้ามันเป็นโน้ตบุ๊กเนาะ โน้ตบุ๊กที่เราพกพาไปไหนได้ มันก็จะสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นคอมตั้งโต๊ะเนี่ย มันก็จะยากหน่อย เพราะว่าเวลาเราทำงาน anytime anywhere เราต้อง move ไง จะมีคนถามครูนะคะว่าควรจะซื้อ iPad ดีไหมคะ หรือว่าควรจะซื้อโน้ตบุ๊กในการที่จะทำ Canva นะคะ ครูก็จะให้คำแนะนำค่ะว่าถ้าจะทำ Canva โดยทำเป็นสื่อโซเชียลนะ ลองใช้มือถือกับ iPad นะคะ แต่ถ้าทำ Canva นะคะ เพื่องานที่มีความละเอียดมาก และต้องการ space ในการออกแบบงานกว้างๆนะคะ แล้วแต่ความแบบถนัดอ่ะ ก็สามารถใช้ใน พี ซี ได้ค่ะ นี่คือบทที่สามนะคะ หน้าตาของ Canva ในมือถือ ใน iPad แล้วก็ใน พี ซี นะคะ หวังว่าบทนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราเจอกันในบทต่อไปค่ะ